มุติเนอะ เรื่องสมมุติ ถ้าลุงชัยถูกหวยเนี่ย ถูกหวยรางวัลที่ 1 เนี่ย เอาใบเดียวปอละ 6 ล้านเนี่ย ในสมองลุงชัยนี่ ลุงชัยจะเยียะหยังเป๋นอันดับแรก ความคือ
แล้วฮาจะไปเล็มผมฮานี่
อ๋อ
มันจี้หูฮาเนี่ย
อันไหน อันไหนจี้
โอ้ ตึงสองข้างเนี่ย
อ๋อ ก๋านรำคาญ ก๋านรำคาญก็คือมันจี้หู เอาอย่างนี้ ผมแนะนำคือเอาหูออก มันจะง่ายกว่าก๋านไปเล็มผม โอ้ นั่งผ่ออี้มันเฮาหูเย็นใจ๋ละ เปิงเขาว่า มีสตงสตางค์มานั่งอยู่ก๋างโต้งมันม่วนเนาะ
ม่วนละ
ขนาดเฮาบ่มีสตางค์เฮายังม่วนดะ แล้วเปิ้นมีสตางค์เปิ้นมานั่งเปิ้นยังม่วนมอกใดบ่ฮู้นะ
ไปฮู้มัน
<laughs> ถ้าสมมุติว่า สมมุติเด้อ นี่เป๋นเรื่องสมมุติ ถ้าลุงชัยถูกหวยเนี่ย ถูกหวยรางวัลที่ 1 เนี่ย เอาใบเดียวปอละ 6 ล้านเนี่ย ในสมองลุงชัยนี่ ลุงชัยจะเยียะหยังเป๋นอันดับแรก
นี่ ให้ซื้อสาดใหม่ ตี้พ่อมันปูดนะ
อ๋อ อันนี้ความฝันเลยอะ ถ้าถูกหวยนะ ความฝันของลุงชัยเลย จากก้นบึ้ง จากฮูขี้เนี่ย ความคือ
แล้วฮาจะไปเล็มผมฮานี่
อ๋อ
มันจี้หูฮาเนี่ย
อันไหน อันไหนจี้
โอ้ ตึงสองข้างเนี่ย
อ๋อ ผมตวย นี่อู้เถิงเรื่องผมตวย ก็คือก๋านรำคาญ ก๋านรำคาญก็คือมันจี้หู เอาอย่างนี้ ผมแนะนำคือเอาหูออก มันจะง่ายกว่าก๋านไปเล็มผม ถ้าเจื้อผมนะ นี่ไอเดียเสมเนอะ นี่ไอเดียเสม
อันฮาก็ ฮาเอาหูคิงออกก่อนบ่
ของผมมันบ่จี้ ของผมนี่มันบ่จี้ ลุงชัยฟังผมก่อน กรณีนี้ผมเป๋นคน หมายความว่า กู๊ดไอเดีย กู๊ดไอเดียก็คือเป๋นคน ถ้าลุงชัยอู้มาเนี่ย ผมก็สามารถบอกหื้อลุงชัย ตังง่อนจี้ก่อ ตังง่อนนี่จี้ก่อ ถามบ่ได้ บ่ต้องโขดอะอย่างผม ถามบ่ได้ ง่อนเนี่ยจี้ก่อ ขอถาม
โอ้ย
บ่ใจ้
เนี่ย
บ่ใจ้จี้ก่อ ง่อนถามบ่ได้
จี้
ผมก็จะ
ก็มันยาวไง คิงผ่อกั๋นเนี่ย เนี่ย
ใส่อารมณ์ใส่ผมละ ผมถามจัดดี อ๋อ นี่ผมจะอู้ดีๆ เนาะ ลุงชัยก็เป๋นคนหลักคนใหญ่ละ ผมก็ถือว่าเป๋นละอ่อน เป๋นลูกเป๋นหลานเนาะ ตังง่อนนี่จี้ก่อครับ เดี๋ยวถามก็ตอบบ่ได้
ก็มันจี้ มันจี้
อ๋อ จี้ แล้วตังหน้านี่เหรอ
จี้เหมือนกั๋นหมดเนี่ย
คือตัง
หาแค่โกนขว้างจะต๋ายแล้วเสม
ไปใส่อารมณ์ใส่ผมนี่หยัง ผม
ลุงชัย หาแค่ตัดขว้างจะต๋ายแล้ว
แก้ปัญหาเลย ก็คือตังหูนี่จี้ แทนตี้เฮาจะเอาหูออกนี่บ่เอาออกละ อันนี้ผมเอ็นดู เอ็นดูลุงชัย หูตี้จี้หูนี่บ่ต้องเอาออก จี้ตังหน้านี่ จี้ตังหน้านี่ ถ้าเป๋นอย่างผมโขด หรือว่าจังลุงชัยเนี่ย มันจี้ตังหน้าเนี่ย ลุงชัยเอาจ๊อนควักแก่นต๋าออกเลย ถ้ามาตั้งแก่นต๋านี่นะ ผมยังบอกว่า เอาอย่างนี้ รวบรวมแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ย ก็คือมันจี้ตึงหัว หมายความว่าเอาออกตึงคอเลย จบ
คอเลยไอ้เสม มา
เนี่ย กู๊ดไอเดีย
เออ หาใค่กิ๋นจะต๋ายกับคิงไอ้เสม ให้ไปละ
เออ ก็ผมอู้จัดดีแล้ว ลุงชัยฟั่งไปไหน
โอ้ หารำคาญคิง
เนี่ย มาผ่อเพก่อน